กินได้เลยไปหลังบ้านเลยตาแป๋วอยู่
ที่ไอ้หนูที่
อืม
เราอ่ะ
อยู่บนโต๊ะนู่น
เดี๋ยวแก้ว แก้วนี่แก้วแก้วแก้ว
แก้วอยู่นี่แก้วแก้วไอ้ไอ้ เล็ก
เนี่ย แก้วใช่ไหนดิ ไปกินก็ได้
ๆอ๋ออ๋อ
ไปดิ ไปดิ
ใบกล้วยเราตั้งไว้ตรงนั้นไม่ว่าเดี๋ยวตัดไม่เอาใบกล้วย ใบกล้วยเดี๋ยวเราตั้งเอาไว้เดี๋ยวได้มาตรงนี้เลยใบกล้วยเราแกะพูแต่เดียวกู
ใส่น้ำสิว่าดื่มเหล้ากันน้ำใส่นี่ตรงนี้กัน น้ำสิดื่มใส่น้ำ
โลน น้ำเนี่ยนะนิดนะ
น้ำกินเลย
นะ
น้ำกิน
น้ำกินเลย
น้ำกิน
อ๋อนี่เหรอ อ๋อกินแล้วไม่ได้ยัง
เหลือไม่ได้
มันเดือดแก้วไหน
สวยงาม สวยงาม
เป็นแก้วเลย
เออน่าจะมันเป็นแก้ว วันนี้ก็วันเลิกงามยามดี นี่เจ้าของบ้าน สมภพจึงเจริญ อรุณศรีจึงเจริญก็ได้ทำพิธีไหว้ประจำปี กลางคืนของเดือน เดือนหก ซึ่งวันนี้ตรงกับวันอะไรอ่ะ
มันส้ม
วันเสาร์ เดือนหก วันที่ วันที่เจ็ด เลิกงามยามดีในวันนี้ก็จะได้ทำพิธีในการกราดกล่าวสั่งเวย ให้กับถวยเทพเทวา เราถึงกันมาว่าจะเป็นพ่อตา โตดำ ดีคุณเว้นคุณเลยหลงหนพ่อตาเขาลักพ่อตาอยู่พ่อตาหลวงแก้ว พ่อตาสัมพันธ์พ่อตาที่บ้านที่สวน พ่อตาทั้งสิบสองปลายน้ำ ทางตาและยาย แต่ละถึงก็ดวงจิตวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นดวงจิตดินน้ำออกตกเหนือใต้ เนอะแล้วก็เจ้าถีไม่ว่าจะเป็นยิ่งเป็นชายก็ดี ในวันนี้ก็จะได้กาดกล่าวสังเวยให้มารับเครื่องบรรณาการสังเวย ที่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนายสมภพจึงเจริญแล้วก็นางอรุณศรีจึงเจริญได้ทำพิธีไหว้ประจำปีวันนี้ก็เลิกงามยามดีได้เวลา นะตอนนี้ก็เวลาตีกี้แล้วอ่ะ
ตี ตี ตีสี่คิดว่า
อันนี้ตีสี่นะ
อืมมันมันยังไม่ถึงเอ่อคิดเดียวอะ
อืม เกือบตีสี่แล้วเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะ จะได้การเราให้เทวดามาเป็นสักขีพยานกันก่อนนะ ได้ก็จะได้ อัญเชิญเทวดาถวยเทพเทวาทั้งหลายให้มาประชุมสโมสร ให้กันพร้อมเพรียงเป็นสักขีพยานในวันนี้ก็ได้มาทำประจำปีให้แล้ว ต่อไปก็จะได้การ อัญเชิญถวยเทพเทวาให้มาเป็นสักขีพยานประชุมสโมสรกันณสถานที่แห่งนี้คือบ้านหลังนี้สอง สองสี่สี่ตรงนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมันตาจักกวาเรสุอัตตาคัจฉันโตเทวตา สัทธมังโมนิราชัสสะสุนันโตสัคขโมคทังตรัชชังสเสนังสพันธุง นารินทังปริตานุภาโวสัทธารักขตุติ ปริตวานเมตังสเมตตาปทัน ตา อวิกิตาจิตตาปริตังลาภนัน โต สักเกกาเมจรุเปกิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมาจยันโตเทวาชรัทราวิสเม ยักขคันธพนา อาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเม สุนัน โต ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทัน ตา ข้าแต่เทพยดาเจ้า ข้าพระเจ้าขออัญเชิญเหล่าเทพยดาเจ้า ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและคูหายอดคีรี อยู่ในอากาศวิมานมนเทียนทอง ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ใน เกาะแก้วเมืองทองพระนครน้อยใหญ่ถึงสิ่งสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชนบท ซึ่งสิ่งสถิตปรากฏในโรงสารพระภูมิเจ้าที่ วันนี้เวลา พูดดังๆที่เวลาตีกี่ภาษากลาง เวลาเท่าไหร่
ตีสี่
สิบหกถ้าถ้าภาษากลางสิบหกเท่าไหร่ตี
เออ สิบสิบหกแต่
เออสิบหกนาฬิกาเวลาสิบหกกี่กี่นาที
สิบหกพอดี
สิบหกพอดีเหรอ
เออ
ตรงปีปีนะ
ไม่คาดอีก
อ่าไม่เลยเราให้มันเข้าจอล็อกพอดี
อืม
เออ วันนี้เวลาสิบห้านาฬิกา
ห้าสิบหก
สิบหกนาทีจึงบอกให้พร้อมกันอีกทั้งเทพยดา ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในห้วยน้องคลองบึงบางแม่น้ำใหญ่ ใครปรึกษายมยาลดาวันที่เสมอกันก็ดี ไม่เสมอกันก็ดีใจแต่เท่านั้นเมื่อไรมี อีกทั้งยักษาคนทันครุฑและนาคา อีกทั้งเทพเจ้าซึ่งสิ่งสถิตอยู่ใน สถานที่ใดๆข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมายังสำนักแห่งปราชญ์อาจสำแดงธรรมดูก่อนสัพปาบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายเอ่ย ถึงเวลาเลิกงามยามดีข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านมา รับฟังพระสัทธรรมจงพร้อมกันดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านมา ประชุมให้พร้อมกันณ สถานที่นี้เถิน ถวยเทพเทวามาประชุมสโมสรพร้อมเพรียงเสร็จสับแล้วตอนนี้ นะจะจะจะได้กล่าวการสั่งเวยให้พ่อตาเจ้าถีถวยเทพเทวาทั้งหลายให้มารับเครื่องบรรณาการสั่งเวยนะครับนะตอนนี้ก็จุดธูป
อยู่ที่กู
จุดธูปเนี่ยจุดธูป จุดธูปเนี่ยแล้วก็ปักลงเครื่องสั่งเวย
นั่นคืออ่ะ
เออ
มันคือเด็ก
เออ ทีนี้ก็ปักลงตัวสังเวยใส่ ของไปปิ้งนม
นี่จังหวะเลย
ยังไง เอาทีนี้ก็กราบกล่าวสั่งเวย อยู่ในข้าวติดกล้องกันนี่เออนั่นนะติดกล้องกัน ลง ยูทูบ เอาไปตัวลง
มันได้ดีกว่า
เอา เห็นไหมเราไม่เห็นนะ
ไม่เบื้อ
เห็น
เห็นเลย
เห็นไหม
เห็นเลย
เห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลย อ่ะทีนี้ก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กับโกข้อเราถวยเทพเทวา ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิชัยมงคลเทวาถวยเทพเทวาทุกพระองค์ เทพและเซียนทุกพระองค์ตลอดถึงไม่ว่าจะเป็นพ่อตาโตดำคุณเว้นคุณเล่ลงห้นพ่อตาเข้าลัก พ่อตายู่ พ่อตาล่วงแก้วพ่อตาสัมพันธ์ พ่อตาที่บ้านที่สวนพ่อตาทั้งสิบสองปลายนามทั้งตาและยาย และเราจึงดวงจิตวิญญาณที่มีอิทธิฤทธิ์เราจึงไม่ว่าจะเป็นดวงชินดินน้ำออกตกเนื้อตาย และเจ้าที่ซึ่งสถิตอยู่ในพื้นดินพื้นเรือนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นยิ่งเป็นชาย ที่ได้เอ่ยนามมานี้ในวันนี้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนก็คือนายสมภพจึงเจริญและนางอรุณศรีจึงเจริญ ก็ได้หมอบไม้นะครับนะไว้วานให้นายสนิทคงเมืองมาซื้อกับตัวเทพเทวาและพ่อตาเจ้าถีนะให้มารับเครื่องบรรณาการสั่งเวยซึ่งวันนี้ก็วันเลิกงามยามดีนะครับตรงกับวันเสาร์วันที่เจ็ดวันเสาร์ นะครับเดือนหก นะครับนะก็ถือว่าเป็นเลิกงามยามดีในวันนี้ก็จะได้การกล่าวสั่งเบย ให้ท่านทั้งหลายมารับเครื่องบรรณาการสั่งเบยส้มดังที่ได้ทำพิธีในการเซ่นไหว้ประจำปีหกครั้งขึ้นนะครับนะอันนี้ก็จะได้การให้ท่านมารับเครื่องบรรณาการสั่งเบยส้มดังเจตนารมณ์นะครับที่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนได้จัดตั้งมาไม่ว่าจะเป็นนะครับไก่ต้มไก่ปิ้ง แล้วเราถึงมาพลูต่างๆแล้วก็ขนมนะตามแต่ห้าได้ในวันนี้ก็ลาวเจียงชุน นะครับที่จัดตั้งอยู่กับลาวขวดใจ นะตามแต่ห้าได้ครับมีที่เราจัดตั้งตรงนี้นะเดี๋ยวสิ่งหนึ่งสิ่งไหนในวาระวันนี้ นะสิ่งที่จัดเตรียมมานี้อาจจะขาดตกปกผงไปมั่งก็ขอให้เราถวยเทพเทวาพ่อตาเจ้าสีจงโปรดประทานยกโทษให้อภัยกับเจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนและ ผู้ทำพิธีก็คือนายสนิทคงเมืองด้วยนะสาธุสาธุ นะโมชัยยะมังคะรังภูมิเทวานังสักการะวันทะนังสูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสารีนังสปาริวรังอุจกังวรัง อาคาชันตุปาริพุนชันตุสัพพทาติหิตยสุขายะสันติอุเทวานังเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระภูมิเทวารักษาที่ซึ่งสถิตในภูมิประเทศเขตพระธรณีสถานโดยท่านเจ้าของบ้านนายสมภพจึงเจริญนางอรุณศรีจึงเจริญภักดีตั้งเครื่องพีภักษาหารสังเวยตั้งตามเฉลยวันธนาน้อมสุคนพร้อมเครื่องหอมประพรมให้ได้ตั้งใจบรรจงจัดจนุนรัฐพิเศษเชิญพระภูมิเทเวศเสด็จมารับเครื่องวรมิตรบำบวงสังเวยสวงเทวชการภักษโภชนาหารของมนุษย์อันบริสุทธิ์อุดมเลิศข้าบรรเจิดบรรจงถวายขอพระภูมิชัยมงคลเทวาแห่งเจ้ากรุงพาลีประทานมาขอพระภูมิเทวารักษาที่จงกำจัดผีพูดภายสัตว์ร้ายเปรตอสุรกายอมนุษย์ทั้งหลายและมนุษย์กักขระทั้งพฤกษชาติต้นไม้อันเป็นจังไรแรงอุบาทซึ่งนิวาสอยู่ในที่รูปนามมีอันตรายยิกภัยอยู่ใต้ภูมิและบนภูมิจงขับขนออกไปให้ห่างไกลจากเขตนี้ราชภัยอัคคีภัยโจรภัยและโรคาภัยทั้งหลายนานาจักบีทาเป็นอุบาทขอพระภูมิเจ้าที่จงกำจัดขาดอย่าได้มี ตลอดถึงไม่ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนจะประกอบทำสิ่งหนึ่งสิ่งไหนในวาระวันนี้หลังจากที่พระภูมิชัยมงคลเทวา เสวยอิ่มหนำสำราญก็ขอให้พระภูมิชัยมงคลเทวาและเจ้าที่พ่อตาทั้งหลายก็ดีจงให้ศีลให้พรเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนไม่ว่าเขาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งไหนอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยคุณธรรมและไซก็ขอให้ท่านได้จงโปรดประทานพรอันนั้นให้ทำสำเร็จลื่นไหลสมดังที่ได้มาทำพิธีในการไหว้ประจำปีตรงกับวันที่เจ็ดวันเสาร์ในวันนี้ด้วยตั้งแต่ข้าพเจ้านายสนิทคงเมืองตั้งจิตอธิษฐานเป็นต้นไปด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ ชีเนนทรังนะมามิหังริปุมารังวราหารังภูมิเทวาข้าแต่พระภูมิเทพารักษ์รักเมธานีชื่อพระชัยมงคลบดีอดุลยเดชอสุรกายเปรตพูดปีศาจสยองฤทธิ์ทรงเปลืองปิดเสนียดเบียดเบียนกีสิ้นสัตว์แผ่นดินปีดารมอยู่ใต้ร่มบารมีข้าขอเชิญพระภูมิบดีรับสังเวยสัพพโพธเครื่องเสวยรสโอชารับพวงมาราข้าวตอกดอกไม้มีเครื่องสำอางอาอินทรีย์ธูปเทียนทองเชิญพระช่วยคุ้มครองประชาสัตว์ผู้โสมนัสจัดเครื่องพีกำนำบ่วงบาทมาตาปุตังจาโอรสังอาพระภูมิเทพพรังรักอันเรืองฤทธิ์จงมีไมตรีจิตรักษานารากรดังมารดอนถนอมลูกในอุราให้เริงรื่นเทวานุกัมปิโตโปโสมวลมนุษย์ในแผ่นดินพระสุนทราอันพระเทพพยดาก่อคุมอยู่คุ้มครองศรัทธาภัทรานิปัสสติย่อมจะมองเห็นสัพพสิริสุขอวดีจึงจัดเครื่องพีกำนำมาบวงสรวงส่งเทพเจ้าทุกพระองค์ย่อมอิ่มลาภตัสสานุภาเวนะด้วยอนุภาพพระภูมิเทวสุรฤทธิ์จงเกิดชัยสิทธิสวดีพรีเดชในกายประเทศเขตท่านบูชายันวันทามหังรัตนตยังอันหนึ่งข้าขออภิวันไหว้พระไตรรัตน์อันไพโรจน์รุ่งจำรัดร่วงที่วากรปุญญักเขตังเป็นบ่อบุญบวรของปวงสัตว์ทุกสถานช่วยคุ้มครองท่านทั้งบริวารในครอบครัวจงสุขสรานทั่วกันทุกวันคืนอายุวัฒโกให้อายุยืนผิวพรรณชื่นสุขกำลังบ่ร่างโรยฐานะวัฒโกเงินทองแก้วกองโกยอย่ารู้ขาดสิริวัฒโกทรงสิริวิราชเรื่องชื่อหรือเกียรติยศสัพพทุกขาอุปัตถวาทุกโรคโศกกรรมสดจงเสื่อมหายอุบาทวันตรายแรงกล้าจงพีนาศคาฤหาสน์หอห้องจงเรืองรองสัพพะโภคายาเปล่าเปลืองจงเนืองนองให้อยู่ครองคู่กันเกษมโสดชื่นแลสาธุสาธุสาธุ ข้อบริวารนะครับในข้องบริวารของพระภูมิก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในล่วงในคุณในมื่นในจันทินาเส้นนะครับหลังจากที่ข้าพเจ้าในเส้นของเมืองเก้าสั่งเวยเสร็จแล้วก็ให้นำเครื่องบรรณาการสั่งเวยอันนี้ไปถวายให้กับพระภูมิชัยมงคลเทวาตั้งแต่ข้าพเจ้าบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ พอตาโตดำคุณเว้นคุณเลยลงหนพอตาเข้าลักพอตาอยู่พอตาล่วงแก้วพอตาสัมพันธ์พอตาที่บ้านที่สวนพอตาทั้งสิบสองปลายนามทั้งตาเลงยาย ในวันนี้นะครับนะได้ทำพิธีไหว้ประจำปีของนายสมภพจึงเจริญแล้วก็นางอรุณศรีจึงเจริญที่จัดตั้งเตรียมมาตามแต่ห้าได้นะครับนะข้อพอตาโตดำทางไล่ไม่ว่าจะเป็นพอตาอยู่ก็ดีนะครับคุณเว้นคุณเลยหลงคนเขาลักรวมยอดเดียวกันพอตาทั้งสิบสองปลายนามทางตาเลยยายที่จัดตั้งเตรียมมาตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มไก่ปิ้งลาวนะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็นขนมแล้วก็มากครูนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งไหนที่จัดตั้งตรงนี้นะครับนะบางท่านไม่กินเหล้าก็น้ำใต้ซาดบริสุทธิ์ก็มีบางท่านกินเหล้าก็กินเหล้าครับนะ ท่านมากันแล้วทางสายว่านารังกินกันอิ่มน้ำสำราญเมื่อกินกันอิ่มน้ำสำราญในไส้ก็จงได้โปรดเปิดถีเปิดทางไม่ว่าเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนก็คือนายสมภพจึงเจริญและนางอรุณศรีจึงเจริญไม่ว่าจะทำอะไรประกอบอะไรกิจการงานน้อยใหญ่นะครับก็ขอให้พ่อตาเจ้าถีช่วยดลบันดาลเขาทำสำเร็จลื่นไหลให้มีโชคมีลาภหน้าหน้าแต่ประการโรคาพาธช่วยกระจัดปัดเบาอย่าให้มาเบียดเบียนส้มดังที่กระทำพิธีไหว้ประจำปีในวันที่เจ็ดวันเสาร์นะครับหกครั้งขึ้นในวันนี้ส้มดังเจตนารมณ์ที่นายสนิทคงเมืองรับหน้าที่มาซื้อกับถวยเทพเทวาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถินสาธุสาธุสาธุให้เขาอีกกินก่อน ให้เขากินก่อนทีนี้เดี๋ยวสักพัก
เดี๋ยวจับแบบกล้วยตั้งนะ
อ่าไปก็ตั้ง
ไม่ได้มิดมั้ย
ไม่
เอาแล้วเนาะไม่ได้
นี่หน่อย วันนี้น่าจะ น่าจะปัง
เออ
ไอ้จริงนะ เอามาวัดโดนแล้วกัน มันอยู่ที่จังหวะจังหวะนี้ อย่าให้โลกไฟมันบางเบียดเบียนอย่างเดียว กำลังกายมันแข็งแรงทำได้ก็ตรง โลกาพาสนี่สำคัญ
อืมเออ
รับลอยมันก็ทำได้
ปีนี้กูเอาเงี้ยงงเงเลย
โลกาพาสไม่ให้มาลายให้สิ้นไป
เออ
อิ่มน้ำสำราญเนี่ยก็
บอกยำยานี่ปีนี้กู
กระจัดปัดเป่า บอลบอลที่ซี่ก็ได้ว่ายังไม่ตายนะบอลซี่นะ
อืม ตายขึ้นตายขึ้นเนอะโอ้แห้งตั้งแต่คนตกตั้งแต่เตะแล้ว
แต่กี้นี่ก็โรมโรมอุตส่าห์ให้มันนู้นให้พอขี่รถออกจากวัด ช่องแก้มันลื่นนะ
อ๋อกันนั้นก่อนนิดกันนั้นไอ้แต่งจีนนะพลัดแกนะไอ้ลานตรงนี้
อ่าตรงนี้เลยเอาวัดเอา
เออจะต้องปิกงับมาเก็บเราว่าเฮ้ยทำแต่งจีนพลัด
ไม่เหลือเหลืออาหารเตะไหมเออ
พลัดอาเตะแต่ว่ากินได้ไม่ได้แบบนั้น
ไม่ได้มันไม่ไม่ได้เลยที่
นะกินได้ไม่ได้ปิกงับขนาดนั้นแต่ต้องมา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 จด
พอพอมาเลยเอ้าแล้วไปไหนเลย สีเรื่องนั้นแต่กินสีเรื่อง
อืม ตัง
เยื่อเรื่อง
ตังเป็กอยู่เขๆปะทางคนจะถึงบ้านไอ้เค
เยื่อสีเรื่อง
ปิกอัพขนาดนั้นมา
ก็ว่าเออ เด็กคนนี้ชอบแล้วเดี๋ยวเรื่องแต่กิน เนี่ย เนี่ย ว่าแกเนี่ยโควิด เออ เอากินไม่กินเดี๋ยวแล้วหอยโนไม่ติดกินเลย ไม่เชื้อไม่ติดบื้อนอนกันเจ็ดคนไม่ติด
อ๋อ
เอาเดี๋ยวต้องหั่นกลงไปแค่ทัดแล้วเอ้
นั่นนะต้องหันกล้องไปนู่น
เออ
เดี๋ยวให้จัดนี่ก่อนพอการจัดการเราที่ลาเขียงสั่งเวยก็กินถ้าถึงถูกให้ก็ลาสั่งเวยพอลาเสร็จ
นี่เดี๋ยวใต้วิดีโอเลยที่นี่
มาด้วยนี่อ่าเราใช้กันเนอะ
ไทยเลยเจ้าของบ้านไทยเลยไอ้นู่นเราลงยูทูบ
เออน้องคอยลงยูทูบ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่วันนั้นนะ สองสี่หกที่เราจุด แทงไม่ทัน อันนี้การสุดที่ แทงทันนี่แต่ไปแทงสี่หกหกสี่ ห้าตัวไม่แทง
เอาแต่ตอนนี้เลยหรือว่าเดี๋ยวก่อน
อะไร
ใต้ไปเลยใต้ไปตอนนี้ไปเลยเพราะว่ามันได้คลิปยาวๆอีก
นี่
จากสองสามนาที ว่าลงถ้าลงใน YouTube ใน Facebook กัน กี่นาทีก็ลงได้ แต่ถ้าส่งไลน์ห้านาทีสิบนาทีส่งไม่ไปเลย ข้าวไปได้ข้าวไปได้
ปานไม่เยี่ยมเลยนะตัวไอ้ไอ้นี่วะ ไม่มีคำว่าลุดเลยก็